สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ สู่ช่องทีมงานลูกชายหลายคลิปนะครับ วันนี้พามาเบิ่งทีมงานทรัพย์ไพทูรย์ครับ ขุดสระ แลนดินครับ สระสองลูก สามลูก สงสัยสิเฮ็ดโคกหนองนา มื้อนี้ บ่ได้ออกทำงานครับ รถแมคโครยังบ่ทันย่างอยู่ ช่างยังมาบ่ทันฮอดครับ ก็เลยมาเบิ่งทีมงานนี้ก่อน เดี๋ยวกลับจากนี้สิแวะไปเบิ่ง ทีมงานช่างก๊อบเนาะครับ อยู่เส้นทางเดียวกันนี่ล่ะ Hitachi ex หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสอง เหมือนกันครับ แต่ว่าคันนี้เป็นอาร์มธรรมดาบ่แม่นอาร์มพิเศษเนาะครับ ปัญหาก็ค่อนข้างที่คล้ายๆกันล่ะครับ เดี๋ยวก็โซเลนอยด์ค้างเดี๋ยวก็ บ่ทำงานอยู่ส่ำนั้น คือกัน ปัญหานี่ เป็นได้คนขับใหม่ มาแต่ทางใดบุครับ หลังจากที่ผมเซาขับแล้ว คันนี้เป็นอาร์มสั้น คันของเถ้าแก่ตาเป็นอาร์มพิเศษเนาะครับ อาร์มยาว คือบ่อัดจาระบีแหน่ล่ะหัวหน้า ขุดจั่งใดพอปีกหัก ปีกกำลังซื้อใส่ใหม่ครับ ถือไปขุดหินบ่ ซีลกระบอก รั่วคัก ว่าก็สภาพ การใช้งานก็ยังดีอยู่ครับ ไฟฟ้ายังนะครับ ยังมีไฟฟ้าอยู่ อุ้มดินได้หลายเลยครับนี่อุ้งกีนี่ น้อยอยู่แต่ว่าหากมันหนักลึก ปุ้งกีสี่ฟันนะครับ มาชมฝีมือ โชเฟอร์ใหม่นะครับ ว่าจะจัดจ้านขนาดไหน ไม่เยิ้มครับรถคันนี้ แต่ว่าระบบก็ยังโอเคอยู่ เปลี่ยนไล่เปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนซีล ก็ล้างออกหน่อยก็สวยครับ คันนี้จัดมาจากปทุมครับ ลาดหลุมแก้ว เจ็ดสิบกว่า มาอยู่กับทีมงานนี้ได้ สี่ห้าปีแล้วครับ เข้าห้าปีนี่บ่ครับ ห้าปีนี่แหละ ห้าหรือสี่ปีหรือห้าปีเนี่ยประมาณนี้แหละครับ อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเวลาสิยาวเกินพี่น้องก็สิเบื่อ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ